สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดโปรชุดเซ็ตนะคะสามแถมสองนะคะ ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ เป็น อี พี ที่สามร้อยหกหรือสามศูนย์หกนะคะสามแถมสองวันนี้ก็เป็นเป็นเหมือนกับ อี พี ที่สามศูนย์ห้านะคะ ก็จะเป็นออสโมโคสหนึ่งสตาร์เกิลจีหนึ่งนะคะ แถมให้ทุกเซตเนาะซื้อสองเซตก็ได้สองชุดนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ปูลงคลิปวันพฤหัสที่ยี่สิบเก้านะคะ จะเป็นรอบจัดส่งอีกทีก็วันวันเสาร์นะคะ เสาร์ที่สามสิบเอ็ดสิงหานะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือ add ไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือท่านไหนสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถสแกนข้างล่างซ้ายมือเข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อกับปูได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเซตที่หนึ่งกันเนาะ เซตนี้ก็ออกจะใบกลมเหมือนกันนะคะ กระถางที่หนึ่งเป็นธาตุบางแก้วนะคะ มีสองต้นในกระถางก็คือใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งนะคะ หน้าหวานๆเลย ปลูกเป็นกอสวยนะคะ ธาตุบางแก้วนะคะ กระถางที่สองตัวนี้จะเป็นดวงใจทศกัณฐ์นะคะ จะออกเป็นหน้าแผงหน่อยนะคะนี่ ด่างใบกลมนะคะ ดวงใจทศกัณฐ์ กระถางที่สามวันเสาร์นะคะ หน้าเข้มๆแบบนี้เลย วันเสาร์นะคะ เซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่งเซตต่อไปเซตที่สองนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นอสงไขยนะคะ ก็จะป้ายแบบนี้เลย เดี๋ยวได้แดดดีๆ ก็จะกัดพื้นชมพูเนาะ ปูปูปลูกเบี้ยวไปหน่อยนะคะ เนี่ยไปริมเลย ได้ไปก็ไปอัพเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ นี่นะคะ อสงไขยนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองปูโสมนะคะ ด่างใบกลม เป็นฟอร์มสามใบนะคะ แต่ไซส์คือล้นแล้วนะคะ กระถางที่สามจะเป็นวันพฤหัสบดีนะคะ วันพฤหัสบดีนะคะ ใบกลมเหมือนกันตับวัน เซตที่สองนะคะ เซตต่อไปเซตที่สามนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นไม้ด่างจะเป็นมงกุฎราชันนะคะ จะเป็นออกด่างขาวด่างเหลืองเนาะ อันนี้ไม่ใช่เผือกนะคะ แต่ว่าเป็นออกเป็นเหลืองมาเลย เอาไปเปลี่ยนดินนะคะ up size ขึ้นหกได้นะคะ นี่มงกุฎราชัน กระถางที่สองจะเป็นจังหวัดพัทลุงนะคะ ไม้ใบแข็งก้านแข็งแล้วดูสีเขานะคะ สวยมาก พัทลุงนะคะ กระถางที่สามจะเป็นตับวันเหมือนกันนะคะ วันศุกร์นี่ เริ่มกัดหน้าแดงมาแล้วดูต้นแม่ได้เลยสวย ตัวนี้ก็ชอบแดดนะคะสำหรับวันศุกร์นะคะ เซตที่สามนะคะ เซตต่อไปเซตที่สี่นะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นเทพนมนะคะ ไม้ตัวนี้ดูต้นแม่นะคะ ต้นแม่เขาก็ป้ายมาให้ปูตอนโตเหมือนกันนะคะ เป็นไม้ที่ใบใหญ่นะคะ ตัวนี้นี่นะคะ เทพนมนะคะ กระถางที่สองจะเป็น หน้าเมืองจันทร์เป็นไม้กัดสีนะคะหน้าเมืองจันทร์ก็เป็นไม้กัดสีเหมือนกันนะคะก็จะออกเป็นสีชมพูเนาะกัดชมพูผสมขาวนะคะ นี่นะคะสีเขาจะคล้ายๆกัดเทราปตีตอนกัดขั้นสุดนะคะแต่ทรงใบไม่ใช่นะคะหน้าเมืองจันทร์เป็นไม้คู่ฝักกับขอไข่นะคะ กระถางที่สามจะเป็นไม้เก่าสุนทรภู่เป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ นี่สีมาแล้วนะคะนี่ เซตที่สี่นะคะเซตที่สี่ เซตต่อไปเซตที่ห้านะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นคุ้มทรัพย์นะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะคุ้มทรัพย์นะคะ ชื่อเป็นมงคล กระถางที่สองขุนรัตนวุฒิไม้ตัวนี้ จะกัดสีตอนโตขึ้นเรื่อยๆนะคะจะกัดออกมาเป็นสีแดงนะคะขุนรัตนวุฒิ ส่วนมากไม้พื้นเขียวแบบนี้เขาจะกัดสีมาตอนโตนะคะกระถางที่สามก็เช่นกันจะเป็นหงดารุณนะคะนี่ นี่นะคะหงดารุณ ดูต้นแม่ได้เลยนะคะสวยกัดสีมาแล้วความสวยมาแน่นอนนะคะเซตที่ห้านะคะเซตที่ห้า เซตต่อไปเซตที่หก กระถางที่หนึ่งเงินแสนนะคะเนี่ย นี่ใบใหม่ล่าสุดก็จะป้ายมาประมาณนี้ เงินแสนนะคะมีติดบ้านไว้ก็มีเงินแสนเนาะ กระถางที่สอง ธาตุบางแก้วหน้าชมพูแบบนี้เลยนะคะนี่ธาตุบางแก้วนะคะ กระถางที่สามบุพเพสันนิวาสเป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ บุพเพสันนิวาสนะคะ เซตที่หกนะคะเซตที่หก เซตต่อไปเซตที่เจ็ดนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นลิขิตเงิน เป็นไม้ใบกลม กัดสีนะคะ โตเต็มที่มาก็จะกัดสีออกเป็นชมพูเหมือนกันนะคะนี่ ลิขิตเงิน กระถางที่สองจะเป็นบอนกาบตับเกจิ หลวงปู่ขาวนะคะหลวงปู่ขาวบอนกาบ กระถางที่สามเป็นฟอร์มกอเลย ประมาณ สามต้นสามสี่ต้นสามต้นอะหนึ่ง สองสามสี่เป็นราศีพฤษภนะคะฟอร์มกอเลยนี่นะคะ เซตที่เจ็ดนะคะเซตที่เจ็ด เซตต่อไปเซตที่แปดนะคะเป็นเซต ลูกไม้ชิ้นผ่าจะเป็นเซตบอนกาบนะคะใครไม่ทัน อี พี ที่แล้วนะคะวันนี้จัดมาให้อีกนะคะ เซตที่แปดกระถางที่หนึ่งนี่นะคะเป็นลูกไม้ชิ้นผ่านะคะ สายบอนกาบนะคะ กระถางที่สองนี่นะคะ กระถางที่สามนี่ สวยๆเลย เซตที่แปดนะคะเซตที่แปดเซตต่อไปเซตที่เก้านะคะกระถางที่หนึ่งตัวนี้จะเป็นพรกนกนะคะเป็นไม้ ก็ถือปูก็ถือว่ามันใบกลมนะคะกลมด่างขาวตัวนี้ยิ่งปลูกเป็นฟอร์มกอยิ่งสวยนะคะใครที่เคยได้ไปก็คือสวยแน่นอนดูต้นแม่เขาได้เลยนะคะ พรกนกนะคะเนี่ยใบใหม่ๆออกมาก็จะเริ่มแบบนี้เลย นี่นะคะกระถางที่หนึ่งนะคะ กระถางที่สองปวงชนไม้แดงป้ายเขียวนะคะนี่ กระถางที่สามนางมนโทไม้เก่านะคะนางมนโท เซตที่เก้านะคะเซตที่เก้า เซตต่อไปเซตที่สิบเป็นเซตบอนกาบเป็นไม้มีชื่อเนาะกระถางที่หนึ่งจะเป็นพระโมคคัลลานะนะคะ โตเต็มที่ก็จะเริ่มกัดหน้าแดงๆออกมานะคะเป็นไม้เก่าเหมือนกัน กระถางที่สองจะเป็น สุวรรณนาคีนี่นะคะบอนกาบสีแดงขอบเขียว นี่นะคะ กระถางที่สามเป็นราศีพฤษภเป็นฟอร์มสองต้นในกระถางแบบนี้นะคะ นี่ เซตที่สิบนะคะเซตที่สิบ เซตต่อไปเซตที่สิบเอ็ดนะคะกระถางที่หนึ่งตัวนี้ปูว่าเขาน่าจะแผงนะคะปีมะโรงนะคะ ใบออกเรียวยาวแบบนี้เลย นี่นะคะ ปีมะโรงนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองเป็นเมืองเชียงใหม่เป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ เมืองเชียงใหม่ กระถางที่สามจะเป็นซอมบี้นะคะนี่ไม้หน้าเข้ม นี่นะคะซอมบี้ เซตที่สิบเอ็ดนะคะ เซตต่อไปเซตที่สิบสองเป็นเซตสุดท้ายของวันนี้นะคะวันนี้ปูมีมาแบ่งสิบสองเซตเนาะกระถางที่หนึ่งจะเป็นชายชนนะคะดูใบใหม่ นี่นะคะ ป้ายเลยสวยเลยกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองปวงชนนะคะชายชนกับปวงชนเนาะไม้แดงป้ายเขียวอันนั้นไม้เขียวป้ายแดงนะคะนี่กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็น จะเป็นขอนแก่นนะคะนี่ ไม้ใบกลมสีเข้มๆแบบนี้เลยนี่นะคะ เซตที่สิบสองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะปูก็มีชุดเซตนะคะมาแบ่งปันทั้งหมดเลยสิบสองเซตนะคะปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ